สวัสดีค่ะทุกคนไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งประโยคนี้นะคะก็ยังใช้ได้อยู่ตลอดกาลนะคะแล้วก็คิดว่าสำหรับคุณสาวๆหลายๆคนเนี่ยก็ต้องการให้ผิวหน้าตัวเองแลดูมีสุขภาพดีและดูเปล่งปลั่งเปล่งประกายดูสดชื่นสดใสนั่นเองค่ะแล้วก็การลง highlighter เนี่ยนะคะก็จะช่วยในเรื่องของให้ผิวหน้าเนี่ยมีความที่ดูวิ้งวับวิ้งวาวนะคะดูเปล่งปลั่งเป็นประกายสดใสแบบธรรมชาตินะคะเพราะว่าการลง highlighter เนี่ยก็จะเน้นไปบริเวณที่มีแสงตกกระทบตามธรรมชาตินั่นเองค่ะก็จะเน้นไปที่การลงที่โหนกแก้มนะคะทั้งสองข้างสันจมูก ริมฝีปากบนนะคะคางตรงนี้นะคะแล้วก็บริเวณที่เป็นโหนกคิ้วตรงนี้นะคะสองข้างแล้วก็บริเวณที่เป็นหน้าผากที่เป็นเขาจะในรายละเอียดเนี่ยเขาจะลงแจ้งว่าให้เป็นแบบลงแบบสามเหลี่ยมนะคะแต่หลักๆแล้วเนี่ยของปูเนี่ยจะไม่ลงเป็นอะไรเป๊ะๆแบบนั้นนะคะปูก็จะลงในแบบที่ปูเคยชินนั่นเองนะคะก็จะลงไปที่โหนกแก้มสันจมูกแล้วก็ริมฝีปากบนด้านบนตรงนี้นะคะก็จะหลักๆเนี่ยก็จะลงเท่านี้นั่นเองค่ะแต่ว่าถ้าวันไหนขยันเนี่ยปูก็จะลงไปที่บริเวณที่หน้าผากด้วยคางด้วยอะไรเงี้ยนะคะก็แล้วแต่อารมณ์ในแต่ละวันนะคะแต่หลักๆเนี่ยก็จะลงที่โหนกแก้มแล้วก็สันจมูกแล้วก็ริมฝีปากบนซะเป็นส่วนใหญ่และเดี๋ยวปูก็จะมาบอกว่าตัวไหนที่ปูใช้บ่อยที่สุดนั่นเองค่ะแล้วก็การลง highlighter เนี่ยนะคะนอกจากจะเพิ่มความที่ให้ผิวหน้าเนี่ยดูมีความเปล่งปลั่งเปล่งประกายมีสุขภาพดีดูสดใสมีชีวิตชีวานะคะเขายังช่วยในเรื่องทำให้แลดูอ่อนกว่าวัยด้วยแล้วก็เพิ่มความมีความที่ให้ผิวหน้าเนี่ยมีความดูสดใสนะคะดูมีชีวิตชีวาเปล่งปลั่งเปล่งประกายระยิบระยับนั่นเองค่ะก็จะเป็นการช่วยเสริมผิวหน้าของเราให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะเดี๋ยวปูอันเนี้ยปูยังไม่ได้ลงนะคะ highlighter เพราะว่าปูจะมาลงให้ดูนั่นเองค่ะแล้วก็ก่อนจะมาลงเนี่ยไปปูก็จะไป swatch ให้ดูก่อนนะคะว่าปูมีทั้ง4ชิ้นเนี่ยมีตัวไหนบ้างค่ะ ค่ะก่อนจะไปลงให้ดูนะคะก็จะมาเปิดก่อนค่ะก็มาดูตัวแรกจริงๆแล้วเนี่ย highlighter เนี่ยมันจะมีในรูปแบบที่เป็นแบบแท่งนะคะหรือว่าเป็นแบบ stick แล้วก็แบบ liquid ที่เป็นแบบน้ำเหลวๆแต่ว่าแบบ liquid เนี่ยปูยังไม่เคยได้ลองใช้นะคะเราก็จะเป็นแบบแป้งปูก็จะมีแค่แบบในรูปแบบของที่เป็นแท่งนะคะแล้วก็เป็นแบบที่เป็นแป้งนั่นเองค่ะเป็นแบบ powder นะคะก็มาดูกันค่ะไปทีละอันนะคะเดี๋ยวปูก็จะไปลงให้ดูนะคะว่า before and after เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะจะได้เห็นถึงความแตกต่างนะคะเผื่อว่าหลายๆคนสาวๆหลายๆคนเนี่ยอยากจะได้มาลง highlighter กันนะคะเพิ่มความวิ้งวับวิ้งวาวเปล่งประกายบนผิวหน้าของเรานั่นเองค่ะมาดูอันแรกกันค่ะอันแรกก็จะเป็น Chubby Stick นะคะ highlighter ของ Clinique นั่นเองค่ะตัวนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของแท่งนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้นะคะอันนี้ก็เป็นของ Clinique ค่ะ แล้วก็อันถัดมาก็เป็นของ Clinique เหมือนกัน ซึ่งเป็น Limited Edition นะคะ เพราะว่าอันนี้นะคะเขาออกมาในช่วงตรุษจีนในปี 2021 ที่เป็นปีวัวทองนั่นเองค่ะ ปูก็ซื้ออันนี้มานะคะ ตั้งแต่ประมาณ ที่เขาเป็นช่วงตรุษจีนนั่นเองค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีวางขายเท่าไหร่แล้วนะคะ เพราะว่าเขาเป็นรุ่นที่ออกมาแค่ในช่วงเป็นคอลเลกชันตรุษจีนเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ปูก็ใช้ตัวนี้บ่อยบ่อยมากเลยนะคะ บ่อยแทบจะเกือบจะทุกวัน คือแทบจะทุกวันเลยค่ะ เพราะว่าจะมีสลับใช้กับอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของที่มีชื่อว่า Clinique Cheek Pop Highlighter นะคะ ที่เป็นรูปหน้าวัวนะคะ ที่ปูจะเรียกเขาว่าเป็นเจ้าวัวน้อยนั่นเองค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคอลเลกชันของปีวัวนั่นเองค่ะ ปีวัวทองนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ แล้วก็ เวลาทาลงไปเนี่ยเขาก็จะเป็นสีทองนั่นเองค่ะ ซึ่งวัวน้อยเนี่ยก็หายไปนะคะ เพราะว่าปูเอามือปัดๆนั่นเองค่ะ แล้วก็มาอันถัดมาเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ใช้บ่อยที่สุดสลับกับเจ้าวัวน้อยนะคะ ก็คือเป็นของ Bobbi Brown นะคะ ที่เป็น mini highlighter ตัวนี้ค่ะ ปูก็ใช้สลับกับที่เป็นของที่เป็น Clinique นะคะ ที่เป็นเจ้าวัวน้อยเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นในลักษณะที่เป็นแบบ powder อันนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับพกพาดีมากๆ แล้วก็ใช้ดีมากๆเลยค่ะ มาอันสุดท้ายนะคะ อันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นของ Wet n Wild นะคะ ที่เป็นลักษณะนี้นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นราคาที่สบายกระเป๋ามากๆเลย ราคาอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 200 บาท หรือประมาณ 200 บาทเนี่ยค่ะ Wet n Wild ที่เป็น highlighter ตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าหลักๆเนี่ยปูจะ ใช้เจ้า2ตัวนี้ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าปูก็จะใช้ที่เป็นของ Bobbi Brown กับเจ้าวัวน้อยเนี่ยบ่อยมากๆเลย แล้วก็สลับวนไปนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวปูจะมา swatch ให้ดูนะคะทุกคน แล้วก็จริงๆอ่ะปูมีแปรง highlighter ด้วยนะคะ แต่ว่าปูไม่ค่อยได้ใช้ ปูจะใช้มือซะมากกว่า เพราะปูถนัดแบบนี้นะคะ ก็จะใช้มือลงเลยค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูในขั้นตอนการ swatch กันว่าเขาจะออกมาแบบไหน แล้วปูก็จะไปลงให้ดูนะคะว่า before and after เนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะ โอเคค่ะ มา swatch กันก่อนนะคะ มาเรียงลำดับไปทีละอันนะคะ อันนี้ก็เป็นของ Clinique ที่เป็น Chubby Stick นะคะ ที่เป็น แบบแท่งนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ มาที่ Wet n Wild ตัวนี้นะคะ แล้วก็มาที่ Bobbi Brown นะคะ แล้วก็มาที่เจ้าวัวน้อยตัวนี้นะคะ เขาก็จะเป็นสีทองแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะก็เป็นประมาณนี้ค่ะ highlighter ที่ปูได้นำมาใช้ทั้ง4ชิ้นนะคะซึ่งเป็น3แบรนด์นะคะแบรนด์ Wet n Wild Clinique แล้วก็ Bobbi Brown นั่นเองค่ะเดี๋ยวปูจะมาลงให้ดูนั่นเองค่ะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ลงนะคะทุกคน ค่ะมาลงกันเลยค่ะปูก็จะเลือกลงที่เป็นเจ้าวัวน้อยของปูนะคะเพราะปูว่าคิดว่าเขาเป็นสีทองด้วยแล้วก็เป็นอะไรที่ชอบเจ้าวัวน้อยนะคะก็จะชอบลงเจ้าวัวน้อยอยู่บ่อยๆเลยค่ะก็มาลงกันนะคะปูก็จะลงไปที่บริเวณสันจมูกนะคะริมฝีปากบนแล้วก็โหนกแก้มค่ะเพื่อที่จะให้ดูนะคะว่าเขาจะมีความเงาลักษณะแบบไหนนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้ลงนะคะทุกคนเดี๋ยวปูจะลงนะคะ เนี่ยพอลงไปเนี่ยค่ะเห็นไหมคะว่าเงาขึ้นเลยค่ะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะว่าเป็นเงาขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็ริมฝีปากบนนะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะว่าเป็นเงาเงานะคะ แล้วก็ โหนกแก้มทั้งสองข้างนะคะปูก็จะใช้ลักษณะแบบเนี้ยช่วงเช้านะคะจะเร่งรีบปูก็ลงแบบนี้เลยค่ะไม่ต้องพิธีรีตองอะไรเยอะนะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ถ้าวันไหนขยันขึ้นมานิดนึงก็จะลงไปที่บริเวณหน้าผากด้วยอะไรคางด้วยอะไรเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะปูก็จะลงไปลักษณะนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะว่าเขาจะเป็นแบบเงาเงาเห็นไหมคะเงาเงาวับวับเนี่ยโดยเฉพาะที่สันจมูกที่ปูลงไปเนี่ยค่ะ แล้วก็บริเวณเนี่ยค่ะเห็นไหมคะว่าจะช่วยทำให้ ผิวหน้าเวลาที่แสงที่มันตกกระทบเนี่ยเราก็จะดูแบบวิบวับวิบวับเป็นเปล่งปลั่งเปล่งประกายดูสดใสสดชื่นนั่นเองค่ะเป็นการเพิ่มความที่เป็นความสวยงามให้กับผิวหน้าของเราไปอีก step หนึ่งนั่นเองค่ะการลง highlighter เนี่ยค่ะ นั่นแหละปูก็จะลงในลักษณะแบบนี้ค่ะ นั่นแหละค่ะก็นั่นแหละอย่างที่ปูได้เล่ามานะคะทั้ง4ชิ้นเนี่ยนะคะ4ชิ้นเนี่ยค่ะก็ สามารถหาซื้อได้ง่ายนะคะไม่หาซื้อยากเพราะว่าแล้วก็ราคาเนี่ยก็ไม่สูงจนเกินไปนะคะเพราะว่าคือในแบรนด์ที่เป็นแบบ หลายๆแบรนด์เนี่ยเขาก็ highlighter เนี่ยเขาก็ไม่ถึงกับแพงมากก็อยู่ที่ราคาที่เราจัดสรรไว้นั่นเองค่ะก็เป็นอะไรที่สะดวกสบายมากๆเลยที่เราจะมี highlighter ไว้ลงเพิ่มความเปล่งประกายสดชื่นให้กับผิวหน้าของเราค่ะแล้วก็เป็นขั้นตอนที่ลงที่แบบไม่ยุ่งยากเลยนั่นเองนะคะทุกคนเนี่ยค่ะเห็นไหมคะว่า มีความเงาขึ้นมาเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เพิ่มความสดใสให้กับผิวหน้าของเราแล้วก็อีกทั้งยังแลดูอ่อนกว่าวัยด้วยที่สำคัญนั่นเองค่ะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ